สวัสดีค่ะกัลยา อังกุรวสพรนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบแนะนำการเดินทางส่วนบุคคลโดยใช้ทฤษฎีกราฟนะคะ ซึ่งตัวระบบเนี่ยจะแบ่งการทำงานเป็น 2 ส่วน ก็คือส่วนแรกเนี่ยระบบจะสามารถแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งตรงกับความชอบของผู้ใช้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวแนะนำเส้นทางการเดินทางนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยแล้วนักท่องเที่ยวไม่ทราบว่า สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละแห่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ว่าจะจัดลำดับการท่องเที่ยวอย่างไรเนี่ยระบบก็จะทำการลำดับสถานที่ท่องเที่ยวให้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของตัวระบบนะคะ ซึ่งทำออกมาในรูปแบบของเว็บไซต์ เมื่อเข้ามาหน้าแรกเนี่ย ก็จะพบกับคำอธิบายสั้นๆตรงนี้นะคะ อธิบายเกี่ยวกับระบบนะคะ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ด้านขวาเนี่ย ก็จะมีปุ่ม Learn More ค่ะ ซึ่งเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะมี คำอธิบาย วิธีการใช้ทีละ step ง่ายๆนะคะ ซึ่งมี3 step ค่ะ ขั้นแรกก็คือจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ เพื่อให้ระบบเนี่ยสามารถนำข้อมูลของผู้ใช้เนี่ยไปแนะนำได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วผู้ใช้ก็สามารถเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณอยากไปได้เลยค่ะ และเมื่อ ทำการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวแล้วระบบจะทำการเลือกแผนการท่องเที่ยวนะคะ และผู้ใช้ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ว่าแผนไหนเนี่ยที่ถูกใจกับผู้ใช้มากที่สุด ถ้าเข้าใจแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ เมื่อกดปุ่ม Start เนี่ยนี่ก็จะเป็นหน้ากรอกข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลที่ต้องกรอกเนี่ยก็จะมี Hotel ซึ่งก็คือสถานที่พักของผู้ใช้นะคะ ว่าผู้ใช้จะพักที่ไหน มี วันที่เดินทางมาถึง แล้วก็วันที่เดินทางกลับนะคะ นอกจากนั้นยังมีเพศ ช่วงอายุ แล้วก็ ประเภทของสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้ใช้ชื่นชอบนะคะ ค่ะ ก็ทำการเริ่มกรอกเลย โดยที่ข้อมูลของโรงแรมเนี่ยจะต้อง มีเลือกตามที่ระบบมีให้นะคะ แล้วก็เลือกเลอเมริเดียนไป กรอกวันที่มาถึงนะคะ แล้วก็ วันที่เดินทางกลับ เลือกเพศ ช่วงอายุ จากนั้นก็เลือกประเภทของสถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบนะคะ กด Submit ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็จะมาหน้า 2 นะคะ เป็น step 2 หน้านี้จะเป็นหน้าสรุปว่าเราเลือกสถานที่ท่องเที่ยวใดไปแล้วบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ทำการเลือกเนี่ย ก็จะมีปุ่ม Start Planning นะคะ กดไป ก็จะนำมาสู่ หน้าเลือกสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ สำหรับตัวระบบแนะนำเนี่ย ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้ใช้เลือกนะคะ อย่างเช่น ตอนนี้ทำการเลือกวัดพระธาตุดอยสุเทพอยู่ สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำก็จะมีครูบาศรีวิชัย พระตำหนักภูพิง ขุนช่างเคี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใช้ลองเปลี่ยนไปเลือกสวนสัตว์เชียงใหม่ สถานที่ท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีวัดสวนดอกเพิ่มขึ้นมา ผู้ใช้สามารถเลือกดูสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นได้อีกนะคะ ที่ระบบมี สมมุติว่าเลือกวัดสวนดอก แล้วไปดูข้างล่างนะคะ ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำก็จะเปลี่ยนไปตามที่เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครูบาศรีวิชัย วัดเจ็ดยอด สวนสัตว์เชียงใหม่ แล้วก็ขุนช่างเคี่ยนค่ะ ทีนี้เราลองมาเลือกดูนะคะว่าถ้าเราต้องการทำการเที่ยวแล้วเลือกเข้าไป มันจะเข้าไปอยู่ในตารางด้านข้างนะคะ แล้วก็กดตกลง คลิก add to your trip เนี่ยนะคะ กดตกลง สมมุติว่าเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด confirm trip ก็จะมาสู่หน้าสรุปนะคะว่าเราได้ทำการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวใดไปแล้วบ้าง และด้านล่างเนี่ย ก็จะมีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเกี่ยวข้องกับทั้งสองสถานที่ที่เราทำการเลือกมาในตอนแรกนะคะ สำหรับระบบแนะนำก็จะมี คร่าวๆเท่านี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบระบบ แนะนำเส้นทางการเดินทางนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือประเภทแรกเนี่ย ผู้ใช้สามารถเลือกลำดับ สถานที่ท่องเที่ยวได้ว่าต้องการทำการเที่ยวที่ไหนมากที่สุดนะคะ ส่วนประเภทที่2ก็คือผู้ใช้เนี่ยไม่ได้ทำการเลือก ลำดับว่าต้องการทำการเที่ยวที่ไหนมากที่สุด คือที่ไหนก็ได้ก่อนนะคะ มีความสำคัญเท่ากัน ค่ะ ก็ เริ่มแรกมาเลือกสถานที่ท่องเที่ยวกันก่อนนะคะ เลือกมาสัก3ที่นะคะ เป็น วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ แอดเข้าไป วัดอุโมงค์ แล้วก็ บ้านม้งดอยปุยนะคะ เมื่อเราทำการเลือกแล้ว เรากด Confirm Trip นะคะ จะมาสู่หน้าสรุป ถ้าเราต้องการทำการจัดลำดับสถานที่เนี่ย เราก็ต้อง กดแรงตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองทดสอบ ระบบที่ไม่ได้เลือกลำดับนะคะ ค่ะ พอเลือกเสร็จแล้วก็ get your plan เลยค่ะ ระบบจะทำการคำนวณนะคะ แล้วจากนั้น ก็จะมีแพลนที่ต่างกันออกมานะคะ อันนี้คือเราเริ่มเดินทาง ที่เลอเมริเดียนนะคะแล้วมันก็จะบอกว่านี่คือจุดสตาร์ทออกเดินทางตอน 8 โมง ใช้เวลา 15 นาทีเนี่ยเดินทางมาถึงวัดอุโมงค์นะคะ ก็คือถึงตอน 8 โมง 15 ใช้เวลาเที่ยวประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็ออกเดินทางจากวัดอุโมงค์เนี่ย 9 โมง 15 นะคะ จากนั้นอีก 10 นาที เราจะไปถึงสวนสัตว์เชียงใหม่ แต่ว่าสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเราไม่ได้ทำการเลือก ก็คืออันนี้จะอยู่บนเส้นทางที่เราสามารถเดินทางไปได้ และอาจจะแวะได้นะคะ มันเป็นทางผ่าน แล้วก็จะผ่านครูบาศรีวิชัย นี่ก็ไม่ได้อยู่ในแผนของเรานะคะ จากนั้นอีก 22 นาทีเนี่ย เราก็จะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพ โดยที่ถึงที่เวลา 9 โมง 48 นะคะ ใช้เวลาเที่ยวประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เดินทางออกมาตอน 11 โมง 18 นาทีค่ะ อีก 11 นาทีเราก็จะเดินทางถึงตำหนักภูพิง ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เลือกนะคะ เป็นทางผ่าน แล้วอีก 11 นาทีก็จะถึงบ้านมงดอยปุยค่ะ ที่เวลา 11 โมง 40 นะคะ แนะนำให้เที่ยว 3 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็กลับมาตอนบ่าย 2:10 นาทีนะคะ แล้วก็ใช้เวลา 61 นาทีเราก็จะกลับมาถึงที่พักค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่ระบบจะบอกแก่ผู้ใช้นะคะ ซึ่งระบบจะทำการแนะนำอยู่ 5 แผนที่แตกต่างกันนะคะ เราสามารถดูได้แผน 2 เมื่อกี้เนี่ยเราเริ่มเดินทางจากวัดอุโมงค์ออกมานะคะ อันนี้เราเดินทางจากบ้านมงดอยปุยนะคะ แล้วก็ค่อยๆย้อนกลับมาวัดพระธาตุดอยสุเทพ จากนั้นจึงกลับมาที่วัดอุโมงค์นะคะ แล้วก็จบที่ที่พักนะคะ เลอเมริเดียน ลองดูแผนที่ 3 ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอีกนะคะ อันนี้ไปคนละเส้นทางนะคะ เริ่มผ่านไปทางเส้นสวนดอกนะคะ จากนั้นแวะวัดอุโมงค์ ผ่านสวนสัตว์เชียงใหม่ ขึ้นไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ แล้วก็บ้านมงดอยปุย จากนั้นจึงกลับมาเป็นต้นนะคะ เราสามารถดูแผนที่ได้เช่นกัน แผนที่นี้เราดึงมาจาก Google Map นะคะ จุด A ก็จะเป็นวัดอุโมงค์นะคะ จุด B เป็นวัดพระธาตุสุเทพ และจุด C เป็นบ้านมงดอยปุยนะคะ ทีนี้ <coughs> เราจะมาลองดูว่าถ้าเกิดเราทำการจัดลำดับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย แผนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะ ค่ะ เมื่อเราจะลองระบบที่เราสามารถจัดลำดับสถานที่ท่องเที่ยวได้นะคะ ขั้นแรกเราจะต้องกดแรงก่อนนะคะ เมื่อแรงเนี่ยเราสามารถเลื่อนได้นะคะ อันดับว่าเราต้องการทำการเที่ยวอันไหนนะคะ เราก็จะลำดับเป็น วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดอุโมงค์ แล้วก็บ้านมงดอยปุยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับแผนเมื่อกี้ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรหรือเปล่านะคะ ค่ะ นี่คือแผนที่ได้มาจากการที่ทำการแรงแล้วนะคะ เมื่อลองมาเปรียบเทียบกับแผนที่ยังไม่ได้แรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดอุโมงค์ ไปสวนสัตว์เชียงใหม่ ครูบาศรีวิชัย วัดพระธาตุดอยสุเทพ แล้วก็บ้านมงดอยปุยนะคะ แผนแรกนี้ก็เป็นวัดอุโมงค์ สวนสัตว์เชียงใหม่ ครูบาศรีวิชัย วัดพระธาตุดอยสุเทพ แล้วก็บ้านมงดอยปุย อันนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราก็ลองไปดู แผน2มันอาจจะมีความเหมือนกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคะแนนด้านไหนมันสูงกว่า แผน2 อันนี้จะเริ่มที่บ้านมงดอยปุยนะคะ ส่วนแผน2นี่จะเห็นแล้วนะคะว่ามันมีความแตกต่างกัน อันนี้จะเริ่มไปทางวัดสวนดอกก่อนนะคะ แล้วค่อยไปวัดอุโมงค์ เนื่องจากเราให้วัดอุโมงค์เนี่ยอยู่ลำดับ2 ซึ่งค่อนข้างมีความสำคัญ มากกว่าบ้านมงดอยปุยนะคะ อันนี้จะมาทางบ้านมงดอยปุย วัดพระธาตุดอยสุเทพ แล้วค่อยไปวัดอุโมงค์นะคะ แต่นี้วัดอุโมงค์จะขึ้นก่อนนะคะ แล้วไปวัดพระธาตุสุเทพ แล้วจึงไปบ้านมงดอยปุยค่ะ ลองมาดูแผนที่3อีกรอบดูนะคะ <coughs> แผนที่3นี้ เป็นเหมือนกับแผนที่2ของการจัดแรงนะคะ สำหรับการจัดแรงแผนที่3ก็อันนี้วัดอุโมงค์ยังมีความสำคัญอยู่นะคะ จึงมีแผน ขึ้นมาใหม่อีกแผนหนึ่งไปวัดอุโมงค์ก่อน ไปวัดสวนดอก ผ่านสวนสัตว์เชียงใหม่ ครูบาศรีวิชัย ไปวัดพระธาตุดอยสุเทพ แล้ว พระตำหนักภูพิงค์ จากนั้นจึงบ้านมงดอยปุยนะคะ สำหรับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของระบบแนะนำการเดินทางส่วนบุคคลนะคะ โดยใช้ทฤษฎีกราฟค่ะ ขอบคุณค่ะ